สวัสดีค่ะแม่นวลค่ะ
จ้า สวัสดีจ้า
ค่ะมาตามแนวทางกับแม่นวลค่ะ ในงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2567 คุณแม่กำลังนอนตื่นไหมเพิ่นว่าค่ะ ฝันดีพร้อมว่าสั่น
อืม
ฝันแนวใดคุณแม่
แม่น ห้วยฝันก็ยังว่าฝันนั่นเนาะ ฝันอีหยังแล้วนั่นเว้ากันเนาะว่า บ่แม่นดอกบ่แม่นคนดอก สิมีเจ้าที่หยังเพิ่นก็บ่ฮู้ล่ะแม่ก็เว้าว่าเฮ้ยคนน่ะหลายหลายทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเต็มเบิดที่เนี่ยสิเฮ็ดต้นเงิน เฮ็ดต้นเงินไปทอดกฐินเนาะ
ค่ะ
คันว่าคะนิ่งก็บ่แม่น บ่แม่นนะ เฮ็ดแท้อันเอาต้นกล้วยไปตั้งไว้แล้วเว้ากัน กับอัน หมู่นั่นล่ะเว้ากันหมู่ก็บ่แม่นหมู่เฮาดอกหมู่ผีนั่นล่ะ
ค่ะ
นั่นล่ะอยู่หั่นนั่นล่ะ ก็แล้วว่าเฮ้ย เฮ็ดต้นเงินโตก็เฮ้ยเอาใส่ก็เอาใส่20 บาทบ่ ฮะมันว่าเสียเพกเตอยู่เพิ่นว่า
อืม
แล้วว่าสิอันสิสิใส่อันสิใส่น้ำอยู่ดอกเพิ่นว่า ผู้หญิงนั่นล่ะดอดมา
ค่ะ
ใส่น้ำหลายปานใดล่ะ ว่าซั่นว่า3 4เพิ่นว่า3 4เพิ่นนะ เท่านั้นล่ะ4 4 3เท่านั้นล่ะมีเงินซ้ำนั่นเราว่าซั่นน่ะ
โอ้
แล้วว่าจังซี่ให้เฮา
อืมค่ะ
ดอดมาแล้วเฮาล่ะบ่เห็นฮอดคนว่า ไผล่ะเว้าอีหยังก็บ่ฮู้ว่า เขาสิแต่ว่าหากได้ยินเสียงคนบ่สิใส่ซ้ำนั่นล่ะ
โอ้ 3443
เพิ่นว่าซั่นว่า 43 เพิ่นว่า
อืม 43หรือ34คุณแม่
43เพิ่นว่าจังซี่
43อืม
เพิ่นว่าสิใส่ซ้ำนั่นล่ะใส่ต้นเงินนำซ้ำนั่นล่ะเพิ่นละว่าจังซี่
ค่ะ
แม่ได้ยินเสียงเด้นั่นเสียงก็เสียงผู้หญิงดอก
อืม ค่ะหลอดมา
ดอดมาก็ยังว่าดอดมาหาเฮา บ่แม่นดอก บ่ได้ว่าอันเสียงคนนั่นบ่แม่นว่าเฮาสิได้คุ้นได้หยังดอกบ่คุ้น
บ่ฮู้จักพร้อม
บ่
อืม
แต่ว่าเพิ่นดอดมา
ค่ะ
อยู่เฮือนหลังใหญ่พุ่นเฮือนหลังที่โตไปตายคลิปสุเทื่อนั่นล่ะ
อืม ค่ะอืม
อยู่หั่นล่ะในโตอันในโตนั่นล่ะ
โอ้
ก็ยังว่า
บัดจั่งใดต่อในความฝัน
บ้านนี้อัน แม่ก็ตั้งไว้เนาะก็ว่าสิไปตัวก็ว่าสิไปอันเฮ็ดกฐินนำเพิ่นตัวก็สิไปตัว ปะแต่ว่าหั่นบ้านเด็กที่โตนั่นนั่น ก็คือกันแห้งแท้ล่ะนิ่ง
บ้านเลขที่คุณแม่นั่นบ่
บ้านเด็กที่นะ
ตัวไหนล่ะคุณแม่
ก็34เนาะ43 34
34 34หรือ43
43
43บ้านเลขที่ตรงกันกับที่ผีบอก อืม มีหมู่มีทับบ่
มีทับเก่าติล่ะ
ทับเก้า
เออทับเก่าคนก็ 3 คน
43 ทับ 9 43/9เนาะค่ะบ้านอีกทีแล้วก็ผีบอกก็43คือกัน
เออ แม่น แม่น
อืม
แต่ว่าผู้หญิงนั่น คันผู้หญิงน่ะมันเป็นสีได้เฮาฝันยามใดเป็นสีโลดได้
ค่ะ
เป็นสีปั๊บโลดได้
อืม
แม่น มันเป็นจังซั่น
ฝันซ้ำนี่บ่คุณแม่
บาดนี้เฮาก็ว่าเออคันซั่นน่ะอัน เฮานั่นสิเฮ็ดอันนี้ไปกะอันเฮ็ด ไปทอดนำเพิ่นติกฐินติซั่นน่ะ ว่าซั่นว่าเฮาว่า
อืม ค่ะ
บาดนี้ก็ว่าเออคันซั่นน่ะนั่น ไปก็ไปติล่ะว่าซั่น มาว่าฮึ มึงสิไปไสล่ะบาดนี้ตัวแม่ว่าจังซี่แม่ละว่าฮู้เมื่อ
อืม
แม่แนวแม่ฝันเนาะ
ค่ะ
แม่นะแม่ฝันแม่ว่ามึงสิไปไสล่ะว่าเจ้าสิไปไสล่ะว่าในใจแม่เด้
ว่าเจ้าของนี่สิไปไส
เออแม่นี่สิไปไสล่ะคือจังอันฝันคือจังนอนว่าจังซั่นได้ในใจนี่
อืมค่ะ
เว้าเจ้าของนี่ได้เดียวนี่ว่าโอ้ยสิโตสิไปไสเออเจ้าสิไปไสล่ะนะ
ค่ะ
ฮู้เมื่อมาแล้วจังฮู้จักว่าฝัน ฝันก็ฝันอยู่เฮือนหลังใหญ่พุ่น
อืม ค่ะ
อ้าวแม่ว่า
ฝันว่าได้ไปทำบุญ
นอนอยู่ไร่ ฝันอยู่บ้านฝันอยู่บ้านว่านอนอยู่ไร่โอ้แม่นี่ โอ้เป็นจังซี่เด้หนิง
ขอถามคุณแม่ อายุของคุณแม่จักปีตอนนี้
ก็60 62อย่าง63แล้วเนาะ
62อย่าง63เนาะ
แม่น
เกิดพ.ศ. 05ค่ะ
05วันที่อัน20เมษาเด้อ
ค่ะ ก็อย่าลืมติดอายุคุณแม่ไว้นำเพราะว่าคุณแม่ฝันว่าสิไปทำบุญเนาะค่ะได้ไปทำบุญก็ติดอายุไว้นำแล้วก็เลขที่ผีบอกเนาะ
เออ แม่น ผีบอกผู้หญิงเด้
43 ค่ะ
ผู้หญิงเป็นเด็ดขาดนะอือ
ค่ะ 43แล้วก็บ้านอีกทีเนาะ
เออ
43/9ค่ะ
แม่น
เป็นแนวทางของ แม่นวล
จ้า
ในงวดวันที่16พฤศจิกายน2567นี่ค่ะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภเป็นรางวัลใหญ่กับคุณแม่สุขูสุคนค่ะคุณแม่มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่
บ่ลูกหล่ะ
ค่ะมีซ้ำนี่เนาะให้คุณแม่ไปพักผ่อนต่อค่ะค่ะขอบคุณแม่นวลได้หลายค่ะบ่แพงแนวทางขอบคุณค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแม่นวลค่ะในงวดวันที่16พฤศจิกายน2567นี่ค่ะ
จ้า จ้า
แม่นวลนี่เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้เฮ็ดต้นกฐินเพิ่นว่าในความฝันเนาะค่ะ เฮ็ดต้นกฐินนี่ตั้งไว้อยู่ใต้ถุนบ้านอยู่เฮือนเพิ่นนั่นละเพิ่นว่า ก็มีหมู่พวกมาชุมนุมกันบักหลายเนาะค่ะแต่ว่าบ่แม่นหมู่พวกเพิ่นเพิ่นว่าเพราะว่าเพิ่นบ่ฮู้จักไผจักคนเนาะค่ะฮู้แต่ว่าเป็นผู้หญิงเพิ่นว่า แต่ว่าแม่นวลว่าเป็นเจ้าที่เนาะค่ะเป็นผีเจ้าที่เพิ่นว่าค่ะมาชุมนุมกันเนาะค่ะสิร่วมกันทำบุญเพิ่นว่าค่ะ ในความฝันนี่ก็ได้เว้ากันว่า สิใส่เงินในต้นกฐินนี่จักบาทนอเพิ่นว่าค่ะ แม่นวลนี่ก็นึกในใจเนาะค่ะ แล้วก็เว้าขึ้นว่าสิใส่20 บาทบ่เพิ่นว่าค่ะ แล้วก็มีเสียงผู้หญิงนี่เว้าขึ้นมาเนาะค่ะ ว่าให้ใส่นำแน่ว่าซั่น ให้ใส่นำแน่เด้อว่าซั่นสิใส่43 บาทนี่ล่ะเพิ่นว่าค่ะ ให้ใส่ต้นกฐินนำแน่เพิ่นว่าร่วมทำบุญ43 บาทเพิ่นว่าค่ะ แม่นวลนี่ ในความฝันก็เลยว่าฮึคือสร้างว่า43เนาะ ส่วนมากเขาใส่บุญนี่ เขาสิใส่บ่มีเศษเพิ่นว่าเขาสิใส่เป็นจำนวนเพิ่นว่าค่ะ อย่าง20 บาท 30 บาท หรือว่า40 บาท เพิ่นว่าค่ะ ในความคิดเพิ่นเนาะค่ะ ในความฝันแม่นวลนี่ก็ดีใจเพิ่นว่าสิได้ทำบุญเพิ่นว่า แม่นวลเพิ่นก็ฝันซ้ำนี่เพิ่นว่าฝันบ่ยาวเพิ่นว่าค่ะแม่นวลก็เลยได้ตัวเลขมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ตัวเลขตัวนั้นก็คือ43เนาะค่ะ วงกลมให้เป็นเลขผีบอกเพิ่นว่าค่ะ แล้วก็43หมู่เก้านี่เป็นบ้านเลขที่เนาะค่ะ ที่ตั้งยอดกฐินเพิ่นว่าค่ะ ที่สิทำบุญเป็นบ้านเลขที่ของเพิ่นที่ผีเจ้าที่มาชุมนุมกันเพิ่นว่าค่ะ อายุของแม่นวลนี่62อย่าง63 ปีเนาะค่ะ เกิดพ.ศ. 05เพิ่นให้เป็นแนวทางมาเนาะค่ะ ส่วน 20 นี่เป็นเลขใส่กฐินเนาะค่ะ ที่แม่นวลเพิ่นเว้าขึ้นค่ะ เป็นแนวทางของแม่นวลในงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2567 นี่ค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับแม่นวลสุขูสุขคนค่ะ แต่ก็อย่าลืมเด้อค่ะกลับนำแน่กันไว้ค่ะ ค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำนี่เด้อค่ะ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณค่ะ